ค่ะต่อไปเป็นแถวที่17นะคะ17ค่ะ เริ่มเลยนะคะโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะพอ1คอในช่องค่ะ2หลักค่ะ2ค่ะ โซ่2ค่ะ พอ1คอในช่องเดียวกันอีก2หลักนะคะ1ค่ะ2ค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะต่อไปพอ1คอ9 9หลักค่ะในช่องถัดไปนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เชื่อมต่อกับช่องถัดไปเลยค่ะ ค่ะต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่3ค่ะ1 2 2 3ค่ะ คอ1คอ4หลักรวบครั้งเดียวค่ะในช่องเดียวกันนะคะ2หลักค่ะ3หลักค่ะ4ค่ะ รวบค่ะโซ่2ค่ะพอ1คอค่ะ4หลัก รวบครั้งเดียวในช่องเดียวกันค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ รวบค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ช่องถัดไปพอ1คอ9หลักค่ะ1ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะเชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะ ค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะพอ1คอในช่องค่ะ4หลักรวบครั้งเดียวค่ะในช่องเดียวกันนะคะ2ค่ะ3 4รวบค่ะ โซ่2ค่ะพอ1คอค่ะ4หลักในช่องเดียวกันรวบครั้งเดียวค่ะ2ค่ะ3 4ค่ะ รวบค่ะ โซ่2โซ่3ค่ะ โซ่3นะคะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปพอ1คอค่ะที่ช่องถัดไปนะคะ9หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4 5 6 7 8 9ค่ะ ค่ะเชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะต่อไปโซ่3ค่ะ2 3พอ1คอในช่องเดียวกัน4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ รวบค่ะ โซ่2ค่ะพอ1คอค่ะในช่องเดียวกัน4หลักนะคะรวบครั้งเดียว ค่ะ4ค่ะรวบค่ะโซ่3ค่ะ ควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะ ค่ะต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะพอ1คอในช่องถัดไปนะคะในช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ9หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ5 6ค่ะ7ค่ะ8 9ค่ะ ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3พอ1คอในช่อง4หลักค่ะช่องเดียวกันรวบครั้งเดียวค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะควักธรรมดาค่ะโซ่2ค่ะ ค่ะพอ1คอ4หลักในช่องเดียวกันค่ะ2 3 4ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ โซ่3ค่ะ โซ่3ควักธรรมดาค่ะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะพอ1คอในช่องนี้ค่ะ9หลักค่ะ1ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 9หลักนะคะเชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5เชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นช่องสุดท้ายของวงแขนนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเป็นตัวเสื้อนะคะ ค่ะช่องสุดท้ายของวงแขนเหมือนกับช่องเริ่มต้นค่ะ ค่ะต่อไปนะคะโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะพอ1คอในช่องค่ะ2หลักค่ะ1 2ค่ะ โซ่2ค่ะ ค่ะพอ1คอในช่องเดียวกันนะคะ2หลักค่ะ โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะ ค่ะต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะช่องถัดไปพอ1คอ9หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 หลักนะคะเชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ต่อไปโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะ ในช่องค่ะ4หลัก ในช่องเดียวกัน4หลักรวบครั้งเดียวนะคะรวบพร้อมกันครั้งเดียว4หลักค่ะ ค่ะรวบค่ะโซ่2ค่ะพอ1คอ4หลักค่ะ ในช่องเดียวกันรวบครั้งเดียวค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ ค่ะรวบค่ะโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะเชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะช่องนี้นะคะ ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะพอ1คอค่ะในช่อง9หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะ เชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ต่อไปก็โซ่3ค่ะ2 3ค่ะ แล้วก็พอ1คอในช่อง4หลักแล้วก็รวบครั้งเดียวไป2ช่องนะคะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะเหมือนเดิมตามนี้ค่ะวนไปค่ะ วนไปจนครบรอบแถวที่17เลยนะคะตามนี้เลยค่ะ ค่ะ